พางพางแล้วคนยกดุ โอ้ ป๊าดพี่น้อง ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีเช้าวันหยุดครับผมพามายามรอบพี่น้องโอ้ออกออกมาสายแห้งครับผมพี่น้อง มาดูรอบกัน มีปลาขาวบ่ไว้คนกันยางมาหลายพี่น้อง มองเขาเฮ็ดไว้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ใส่รอบใบเสียงไว้มีปลาขาวบ่โอ้บ่ขาวดอกพี่น้องหลังนี้ ซองเบิ่งแล้ว เข้าบ่ล่ะ มันนั่นก็เข้าไปสามตัวเด้ เนี่ยขันเข่ามันจะมีห้อยเปียกนะผมพี่น้องแม่นบ่คือเห็นคือจังทรงปลาใช่ปะ นึกบ่แม่น <laughs> แต่มาขุดลงไหมน้ำยุบลงอากาศร้อนครับผม ทางหน้าเฮาก็เฮ็ดเป็นหูช่องเข้ามาเด้อพี่น้อง ใส่ไว้เป็นคล้องไว้ครับผม บรรยากาศตอนสายๆครับผม เดี๋ยวมาดูกัน มีปลาเข้าบ่ อู้หลังนี้พี่น้อง หลอบของเขาโป่งๆครับผม นี่เห็นป่ะ เฮ้ยเข่าดีเถอะปะมองนี้ปะ หมูวาดก็เข่านะครับผมพี่น้องไง เห็นป่ะนี่คือสิตัวใหญ่ทีนี้นี่ ลักษณะนี้ปลาเข่าครับคุณนะ ตำรอบเขาขึ้นมาเลยคุณนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิจักโตกันพี่น้อง คือตำขึ้นหลายแท้ เมื่อต้องพางอย่างแค่เห็ดเป็นหูคล้องไปทั้งหน้าเป็นร่องเข้ามาครับผม อยากเอาหญ้าปกทั้งน้อยบ่อยากพางพางหรอกคนยกดุ โอ้ป๊าดพี่น้อง ไม่เกือบโดดเส้นหนาข่อย <laughs> อุ้ยบอกไงครับผม ใช้ได้อะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยดันไปแล้วดันจากตัว อุ้ยสมกับมันดันลอบออกไปพี่น้อง ตัวเดียวนี่ละหลอบเขาเบิดเลยหลังสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวมันติดอันนี้ หวานกับเขามันกับเขาพี่น้องโอ้ โลขึ้นนะครับผม อืดพี่น้อง จังบ่บ่นี้ แม่ แน่นอึกเลยพี่น้อง อือ โลกว่าแท้ตัวนี้ มันมันครับผม คุ้มเลยนี่พี่น้อง ตัวมันใหญ่ครับผม อู้สายสายสายแล้ววันนี้พี่น้องโอเคครับผม เดี๋ยวปลากันครับผมใหญ่หลายพี่น้อง อู้มันมันพี่น้อง เอาพี่น้อง ไม่อยากว่าดังครับผมเพราะว่า นี่เขาเจ้ามาหาปลามันซุ่มนี่แหละมักยกรอบเขาตลอดเลย เลยต้องใส่สีกับผมไม่เข้าใจกันเด้ ถ้าขี้ยกเห็นอย่าง <laughs> เนี่ยพี่น้อง ใหญ่ครับผม โลแท้มาโลสองโลสามแล้วตัวนี้ อยู่ใกล้ๆกัน เผลอบ่ได้ครับผมซุ่มนี่มาหาคือกันได้ว่ายกของเฮาเป็นหยัง มีอยู่ซุ่มนี่แหละยกอะแต่ว่าบ่เห็นดอกตอนยกแต่ว่าคิดว่าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมู่วานก็เข้าเลยพี่น้องตัวนี้หลังนี่ไหม มื้อนี้เข้าอีกแล้วแต่หมู่วานเข้าบ่ใหญ่ส่ำนี้ครับน้อยกว่ากันน้อยนึง หมู่วานสิอยู่ประมาณโลนี่แหละ คือเก้าขีดนะ นี่พี่น้องมันมาแล้วครับผม การใส่รอบวิธีใส่รอบที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาก็เข้าไปเบิ่งได้เลยพี่น้อง บ่าวเบลเฮ็ดลงไปแล้วล่ะ การเลือกไม้ คันคนใส่รอบเขาจะฮู้ครับผมว่าหม่องไหนมันเคยเข้า เข้าจังไดมันก็สิเข้าพี่น้องหลังใดคันหลังใดบ่เข้าก็บ่เข้าเด้ ขึ้นอยู่กับหม่องปลาครับผมครับผม โอเคครับผม มื้อนี้กับมันมาคือเก่าแล้วผมพี่น้องเดี๋ยวต่อไปจะไปดูเบ็ดแล้วก็พยายามรอบแม่น้ำต่อครับผม มาพี่น้องตอนนี้หามาฮอดบ้านละได้ตัวเดียวแล้วครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ว่าสิไปเบิ่งรอบแม่น้ำมีคนหาปลาเห็นผมก็เลยบ่ทันยกมื้อแลงก่อน เสียรอบไปใส่อีกแล้วก็สิค่อยไปยกทีเดียวเดี๋ยวมาดูตัวนี้โอ้ว่าแล้วพี่น้อง ตัวนี้มันสิโลขึ้นอีหลีครับผมตัวนี้อยู่ที่โลสามครับผม ใหญ่ๆพี่น้อง โลสามโลสี่เพราะว่าหักอันนี้ออกขีดนึง นี่ใหญ่ๆครับผม